ราชแยกจากมาเลเซียในปี หนึ่งเก้าหกห้า ลีกวนยู สวัสดีครับ พบกับรายการรู้ก่อนเรียน กับผมอาจารย์วรปาดอยู่คงหรือออูนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่วงอาเซียน The Series ก็เป็นช่วงรายการเกี่ยวกับอาเซียนนะครับว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของการศึกษา เรื่องของการนำเข้าส่งออกอะไรต่างๆนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงประเทศหนึ่งเป็นเกาะเล็กเล็กเล็กมากๆนะครับ ขนาดเล็กมาก บางทีก็ยังไม่ถึงจังหวัดกรุงเทพเลยของเราเลย แต่ประเทศนี้กลับมีความเจริญเรื่องของการศึกษา เรื่องของการทำธุรกิจ เรื่องของการลงทุนติดอันดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอร์รัปชันที่ดีที่สุดแทบจะปราศจากคอร์รัปชันเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย ว่าประเทศแห่งนี้ทรัพยากรอะไรก็ไม่มี แต่ทำไมถึงพัฒนาเติบโตได้จาก ห้าสิบ ปีที่แล้ว นั่นก็คือประเทศสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์นะครับดูจากแผนที่นะครับก็จะใกล้กับมาเลเซียอย่างที่เราเห็นในภาพนี้นะครับ อาชีพหลักที่ทำรายได้ให้กับประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์ก็จะมีธุรกิจทางด้านการค้าอุตสาหกรรม สิงคโปร์เนี่ยถือว่าเป็นเมืองท่าใหญ่อันดับที่สี่ของโลกเลยนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยจะมีเรือสินค้าผ่านเข้าผ่านออกจากท่าเรือเนี้ยไม่ต่ำกว่า สี่พัน ลำ สิงคโปร์มีโรงงานอุตสาหกรรมประมาณ สองพันสี่ร้อย แห่ง โรงงานอุตสาหกรรมกลั่นน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นโรงงานที่ทันสมัยมากๆ และก็ใหญ่ที่สุดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผลิตผลจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะได้มีมีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่เราจะมาพูดถึงคร่าวๆหลักๆก่อนนะครับ ได้แก่อลูมิเนียม มะพร้าว ยาง เครื่องใช้ภายในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นต้นนะครับ สิงคโปร์เป็นประเทศที่เออเป็นเมืองท่าที่ปลอดภาษีนะครับ จึงทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเจริญเติบโตมาก แล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศนี้มหาศาล ในอาเซียนเนี่ยก็ว่ากันตรงๆนะครับ อยากจะไปเที่ยวไหนประเทศในอาเซียนเนี่ยส่วนใหญ่จะตอบว่าเป็นสิงคโปร์เป็นส่วนใหญ่สำหรับผลผลิตทางด้านการเกษตรเนี่ยไม่ได้มีความเพียงพอต่อความต้องการของคนในประเทศสิงคโปร์นะครับ จึงทำให้เขาอะต้องสั่งข้าวผักผลไม้เครื่องเทศต่างครับจากประเทศอื่นๆเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะประเทศไทยเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ ประเทศคู่ค้าของประเทศสิงคโปร์ได้แก่มาเลเซีย สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น จีน ไต้หวัน ไทย ฮ่องกง และสหภาพยุโรป ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ประเทศสิงคโปร์เนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีนักลงทุนสนใจมาลงทุนมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็จะมาจากเนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักรนะครับ โดยธุรกิจที่ชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนกับสิงคโปร์เนี่ยมากที่สุดก็คือธุรกิจการเงิน ธุรกิจการประกันภัย ธุรกิจสาขาการผลิต และก็ธุรกิจสาขาการก่อสร้างนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าประเทศเล็กๆแห่งนี้แทบจะไม่มีทรัพยากรเลย ทำไมถึงเจริญมากติดอันดับโลกเลยก็ว่าได้ ทำไมสิงคโปร์ถึงเจริญล่ะครับ จากการจัดอันดับประเทศที่มีความสามารถในการแข่งขัน ปีพศ สองพันสิบเก้า สิงคโปร์ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลก ยังมียังพ่วงไปด้วยตำแหน่งประเทศที่มีสนามบินที่ดีที่สุดในโลก มีรายได้ต่อหัว มีสนามบินที่ดีที่สุดในโลกไม่พอนะครับ ยังมีรายได้ต่อหัวอันดับสามของโลก แล้วก็ยังมีอีกหลายๆตำแหน่งที่ติดอันดับโลกด้วยนะครับ หากย้อนไป ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ย ประเทศเล็กๆแห่งนี้ ประเทศที่เป็นเกาะขนาดเล็กแห่งนี้ เต็มไปผู้คนยากไร้ขาดแคลนทรัพยากร ไม่มีกระทั่งน้ำจืด ให้อุปโภคบริโภคมากินมาใช้ได้อย่างเพียงพอแต่เจริญได้อย่างไร สิงคโปร์ประกาศเอกราชแยกจากมาเลเซียในปี หนึ่งเก้าหกห้า ลีกวนยู นายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์ได้เล็งเห็นว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของสิงคโปร์ไม่ใช่วัตถุดิบ ไม่ใช่โรงงาน ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ทอง นายกลีกวนยูมองว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของสิงคโปร์ก็คือมนุษย์นะครับ หากให้ความสำคัญแก่มนุษย์ประเทศเจริญเร็วแน่นอน นายกลีกวนยูก็เลยเล็งเห็นถึงการศึกษา การศึกษาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสิงคโปร์ รัฐบาลสิงคโปร์จึงให้ความสำคัญต่อการศึกษาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนปัจจุบันนี้นะครับ ให้มีมาตรฐานการเรียนการสอนของประเทศนี้อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะครับ จุดเด่นที่สำคัญของสิงคโปร์นะครับก็จะมีอยู่สามประการใหญ่ๆด้วยกัน หนึ่ง บุคลากรครูมีคุณภาพสูง ทุกคนต้องเรียนจบสาขาที่เกี่ยวข้อง หลังจากจบการศึกษาแล้วจะมาเป็นครูเนี่ยก็ต้องเข้ามาอบรมมาเรียนรู้จากสถาบันการศึกษาแห่งชาติสิงคโปร์ เอ็น ไอ อี เป็นเวลาหนึ่งปี อบรมการเรียนการสอนอย่างดีนะครับ เพื่อจะเป็นครูที่ดีเป็นครูต้นแบบเลยก็ว่าได้ ก็จะได้รับการประเมินและที่สำคัญต้องครูตัวครูต้องมีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอนทำสื่อการสอนอะไรต่างๆนะครับ ข้อที่สอง การเรียนการสอนสองภาษาและมีโอกาสการศึกษาเท่าเทียมกัน ในช่วงแรกเนี่ยการก่อตั้งประเทศสิงคโปร์เนี่ยเริ่มต้นจากการหลอมรวมประชากรหลากหลายเชื้อชาติมากๆ เชื้อสายจีน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เชื้อสายมาเล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชื้อสายอินเดีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เชื้อสายอื่นๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นได้ว่าเชื้อสายเยอะแยะมากมายเลย แต่ละเชื้อชาติก็จะมีภาษาเป็นของตัวเองแตกต่างกันไป แต่การที่จะทำให้ทุกคนสิงคโปร์เนี่ยสามารถสื่อสารกันได้ ชาวสิงคโปร์ทุกคนต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้ เพื่อนำไปสู่การเรียนการสอนที่มีคุณภาพ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างเป็นระบบและมีคุณภาพ ภาษาอังกฤษของสิงคโปร์นี่ก็ถือว่าเป็นภาษาหลักเลยก็ว่าได้ ที่เหลือนะครับ ภาษาที่สองก็เป็นภาษาของแต่ละเชื้อชาตินั้นๆ สมมติผมเป็นคนจีนอยู่ในสิงคโปร์กลับมาบ้านก็พูดภาษาจีน แต่ออกไปข้างนอกไปเรียนหรือไปติดต่อระบบราชการใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับ ข้อที่สาม ระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่นมีการพัฒนาแผนการเรียนและหลักสูตรใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้ว่าชาวสิงคโปร์จะเรียนจบไปแล้ว รัฐบาลก็ยังมีงบให้แต่ละคนนะครับ เรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มทักษะต่างๆมาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การศึกษาที่ดีเนี่ยก็เลยทำให้ประชากรเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีไปด้วย ประชากรที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีทำให้ชาวสิงคโปร์เนี่ยสำคัญเลย เป็นที่สนใจ ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะบริษัทข้ามชาติใหญ่ๆทางฝั่งตะวันตกต้องการมาลงทุนกับสิงคโปร์มาก และที่สำคัญต้องการแรงงานที่มีคุณภาพและสื่อสารภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี ก็เลยทำให้สิงคโปร์เนี่ยพัฒนาก้าวไกล อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องการพัฒนาคือเรื่องของความโปร่งใส ในช่วงหลังจากแยกตัวจากเอกราชสิงคโปร์ สิงคโปร์ก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีอันดับการคอร์รัปชันสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ตอนนั้นภายใต้การนำของนายกลีกวนยูก็เลยได้แยกสำนักสืบสวนทุจริตคอร์รัปชัน ซี พี ไอ บี นะครับ ซึ่งเป็นองค์การก่อตั้งมาเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าสอง มาอยู่ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรี และก็ทำการปฏิรูปป้องกันและปราบปรามคอร์รัปชันให้ยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพสูงสุดจากประเทศที่เคยมีการคอร์รัปชันสูงๆมากๆนะครับพอมาอยู่สำนักภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยการคอร์รัปชันก็แทบจะหายไปหรือโปร่งใสตรวจสอบได้หายไปเลยดีกว่าก็ว่าได้นะครับทำให้ประเทศเนี้ยก็ติดอันดับว่าการคอร์รัปชันแทบจะไม่มีแล้วก็โปร่งใสติดอันดับโลกเลยก็ว่าได้ เรื่องของคอร์รัปชันเนี่ยสิงคโปร์ถือมากนะครับการตัดสินลงโทษผู้ต้องหาที่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับแต่มีพฤติกรรมโน้มเอียงไปทางไม่ซื่อสัตย์ก็สามารถตัดสินได้หากผู้ต้องหาถูกตัดสินว่าผิดจริงรับบทลงโทษอย่างรุนแรงนอกจากทางกฎหมายแล้วก็ยังต้องเสียค่าเสียหายเท่ากับจำนวนเงินที่โกงไปนะครับแล้วก็ยังที่สำคัญก็ยังมีการเพิ่มผลตอบแทนให้กับข้าราชการในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เพื่อจูงใจให้คนเก่งๆเข้ามารับราชการเพราะเกิดคนเก่งๆเข้ามาในราชการให้เงินเดือนสูงให้อำนาจให้อะไรต่างๆการคอร์รัปชันก็จะน้อยลงกับราชการเงินเดือนน้อยๆเงินเดือนน้อยๆโอ้โหอดๆอยากๆโอกาสคอร์รัปชันก็จะมีมากขึ้นคราวนี้แหละก็จูงใจเลยให้เงินเดือนสูงๆมาเลยเพราะคนเก่งเข้ามามันต้องอยู่ดีกินดีพออยู่ดีกินดีปุ๊บโอกาสโกงก็จะไม่มีพอโอกาสโกงไม่มีคราวนี้แหละครับก็จะไปปราบปรามคนโกงได้อย่างง่ายทุจริตสินบนสิงคโปร์นะครับแค่ยี่สิบห้าบาทติดคุกห้าปีเรื่องของกฎหมายสิงคโปร์เนี่ยโอ้โห เรื่องบ้านเมืองสะอาดเราก็รู้รู้กันมีเด็กฝรั่งนะครับไปพ่นสีพ่นอะไรต่างๆก็โดนจับมาเฆี่ยนมาจับโบยนะครับดูเหมือนโหดแต่เขาต้องปกป้องประเทศเขาให้บ้านเมืองสะอาดไม่มีใครมาทำลายบ้านเมืองเขาได้อันนี้ก็คือกฎหมายคร่าวๆนะครับในเรื่องของการกระทำผิดบทลงโทษของสิงคโปร์เราจะเห็นว่าโทษหนักมากแม้แต่โทษน้อยๆเนี่ยก็จะหนักพอโทษน้อยๆหนักแล้วโอกาสที่จะไปทำผิดสูงๆมันก็จะแทบจะไม่มีรัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยใช้เวลาต่อสู้กับคอร์รัปชันเป็นเวลากว่าห้าสิบปีจนรัฐบาลสิงคโปร์กลายเป็นประเทศที่มีดัชนีความโปร่งใสสูงมากๆจนติดอันดับสามของโลกในปี สองพันสิบแปด รัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยก็ได้ก่อตั้งคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจ อี ดี บี เพื่อวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจนะครับคราวนี้โปร่งใสและลุยมุ่งพัฒนาเลยนะครับแผนพัฒนาเนี่ยก็ดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติโดยเริ่มดำเนินนโยบายการเป็นเมืองท่าที่ปลอดภาษีมาตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์ การที่มีทำเลที่ตั้งที่ดีนะครับเป็นจุดศูนย์กลางของการขนส่งมีการขนส่งที่ดีและที่สำคัญมีแรงงานทักษะที่สูงทำให้ชาวสิงคโปร์เนี่ยรวมถึงประเทศสิงคโปร์เนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าทางทะเลทางทะเลนะครับระดับโลกโดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันปิโตรเลียมสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางการกลั่นน้ำมันของภูมิภาคและเป็นผู้ส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปอันดับสี่ของโลกในปี สองพันสิบแปด คิดเป็นมูลค่า หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท มูลค่านี้เป็นมูลค่าที่สูงมากๆนะครับสูงกว่าการส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปของประเทศซาอุดิอาระเบียถึงสองเท่าทั้งที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีแหล่งน้ำมันดิบมากกว่าสิงคโปร์มหาศาลแต่สิงคโปร์ก็สามารถทำได้สิงคโปร์เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นศูนย์กลางทางการค้าที่มีบุคลากรมีทักษะสูงเก่งไม่พอสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะครับพูดได้หลายภาษาทำให้สิงคโปร์เนี่ยสามารถพัฒนาทักษะเรื่องของการบริการระดับสูงไปด้วยทั้งเรื่องของภาคการเงินภาคการประกันภัยการท่องเที่ยวแค่แค่สามตัวเนี้ยก็ทำให้สิงคโปร์พัฒนาก้าวไกลมากๆการบริการเหล่านี้มีสัดส่วนคิดเป็น เจ็ดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทำให้สิงคโปร์กลายเป็นศูนย์กลางการเงินระหว่างประเทศใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกเลยนะครับภาคเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยส่งให้ประเทศเล็กๆอย่างสิงคโปร์ที่มีประชากรเพียง ห้าจุดหก ล้านคนมีขนาดเศรษฐกิจสูงถึง สิบเอ็ดจุดหก ล้านบาทมีมากกว่าขนาดเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียนะครับซึ่งมีประชากรมากกว่าถึงหกเท่าไม่น่าเชื่อนะครับจำนวนประชากรน้อยๆแต่สามารถพัฒนาเศรษฐกิจได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนรายได้ต่อหัวสิงคโปร์เนี่ยสำรวจมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบแปด อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทสูงเป็นอันดับสามของโลกนะครับโหถ้ารายได้ต่อหัวคนไทยเนี่ยตกอยู่ที่สองล้านบาทเนี่ยประเทศไทยนี่สวรรค์ชัดๆเลยนะครับด้วยความพร้อมเพรียงในทุกๆด้านทำให้สิงคโปร์กลายเป็นประเทศที่มีความสามารถในการแข่งขันอันดับหนึ่งของโลกในปี สองพันสิบเก้า แซงมหาอำนาจทุกประเทศแต่วันนี้สิงคโปร์นะครับถึงแม้พัฒนาไปไกลแล้วก็ยังไม่หยุดพัฒนาแม้ว่าสนามบินสิงคโปร์ซางงิกนะครับไม่รู้ผมออกเสียงถูกไหมครับจะครองตำแหน่งสนามบินที่ดีที่สุดในโลกมาเจ็ดปีซ้อนเจ็ดปีซ้อนนะครับครองอันดับหนึ่งมาตลอดแต่ก็ยังมีแผนการขยาย terminal ออกไปนะครับแม้ว่าสิงคโปร์มีความพร้อมทางด้านการศึกษาสูงสุดอันดับโลกเลยก็ว่าได้แต่การปฏิรูปการศึกษาเนี่ยก็ได้มีการยกเลิกการแบ่งสายนักเรียนมัธยมจะมีการดำเนินงานนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อให้เยาวชนเนี่ยทำในสิ่งที่ชอบสิงคโปร์ปฏิรูปเลยครับนี่แหละครับเด็กอยากจะทำอะไรใช้ศักยภาพให้เต็มที่มุ่งหน้าไปเลยนะครับมีการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตด้วยนะครับเรียนในสิ่งที่ชอบไปเลยทำอะไรไปเลยแล้วก็เสริมเนื้อหาทักษะที่โลกต้องการเข้าไปอีกโอ้โหคราวนี้ก็ยิ่งปี๊ดไปเลยเก่ง เป็นตัวของตัวเองแล้ว ยังมีทักษะอื่นๆที่โลกต้องการอีกนะครับ อาจจะสรุปได้ว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ได้มองว่าดีที่สุด เขาไม่ต้องการคำว่าดีที่สุด แต่จุดมุ่งหมายของสิงคโปร์คือต้องดีกว่าเดิม ต้องดีกว่าเดิม เพราะคำว่าที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าเกิดสิงคโปร์ได้ที่หนึ่งแล้ว บอกว่าดีสุดแล้วอาจจะอยู่พัฒนา แต่สิงคโปร์ไม่ได้คิดอย่างนั้น เขาต้องทำให้ดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมคืออะไร ปีที่แล้วได้ที่หนึ่งมันก็ต้องได้ที่หนึ่งเหมือนเดิม แต่มันต้องดีกว่า และต้องรักษาที่หนึ่งแบบทิ้งคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่น และต้องทิ้งแบบขาดลอยด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ เนื้อหาวันนี้เราก็สามารถจะนำความรู้ของประเทศสิงคโปร์มาพัฒนาตนเอง หรือพัฒนาศักยภาพขององค์กรเราก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักสุดใจอย่าลืมกด subscribe นะครับ สวัสดีครับ